สวัสดีครับ มาต่อนกคือเก่าครับผม กับท่านรองครับ มาทางโซนบ้านหนองสว่างต่อเยื้องกันกับบ้านป่าเป้าครับ พากันย้ายมาเรื่อยๆครับ เป็นไม้ที่สามครับ เป็นไม้ที่สามก็บ่รู้ว่าโคกใดเป็นโคกใดครับ ท่านรองเอาเจ้าเพชรใหม่ใส่ไว้นี่นะครับ ตัวหนึ่งตัวใดบุ เสียงนกป่าคู่ครับนี่ คู่ใส่กันโดนเติบอยู่หั่นกับนกเจ้าเพชรใหม่ของท่านรองครับ เดี๋ยวท่านรองไปเบิ่งอยู่ครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นเอามาสองต่อครับมื้อนี้ เจ้าเพชรใหม่กับเจ้าเพชรวันชัยบ่ครับ ส่วนผมเอาเจ้าเบิกฤกษ์มาครับ พู้นเอาไปใส่ไว้ทางพู้นครับ ไม้ที่สาม เดี๋ยวรอท่านรองเบิ่งก่อนครับ ว่าสิหมานบ่หมานครับ ก็บ่ได้ตั้งกล้องเด้อพี่น้อง มีตั้งแต่ถ่ายเอาช็อตจังซี่แหละครับ โอ้ นกป่าตัวนี้คือคู่ดีแท้นี่ แห้งแล้งครับ โอ้ ต่อยาก ใบไม้เหลืองเบิดแล้วพี่น้อง ฤดูนี้ยากแน่จักหน่อยครับ เอา รอถ่าท่านรองเบิ่งก่อนครับ ว่าสิมีแต้มบ่มี เอา มาแล้วครับ ผมเบิ่งอยู่นี่ ถ้าปลดลงมาจังซี่บ่เหลือครับนี่ นั่น โอ้ย สุดยอด สุดยอดครับ แต้มแรกมาแล้วครับ โอ้ เนี่ยครับ แต้มแรกของเจ้าเพชรใหม่เนาะ
ครับ เพชรใหม่ หลังจากเอาออกจาก
เอาออกจากคอกผสมครับ ท่านรองนี่สิผสมนกป่าลอยเด้อพี่น้อง ผสมนกป่าลอย เพิ่งเอาออกจากนกแม่มาครับนี่ เจ้าเพชรใหม่ นกหมาน มาแล้ว นี่แต้มแรกครับผม โอ้ ลายคองามเลย
เสียงออกใหญ่ๆเด้
เสียงใหญ่บ่
ครับ
มันใส่ มันเถียงกันทีแรกบ่
แม่นครับ อ้ายก็ได้ยินตัวมันเถียง
เดี๋ยว เดี๋ยว บ้านนี้ ตัวนี้มันคือคู่ดีแท้นี่
มันมาใหม่
มันมาใหม่บ่ เออ เดี๋ยว เอาปลดแล้วจังไปใส่อีก
ครับ
เอาครับ แต้มแรกมาแล้วครับ มื้อนี้ ใส่ถุงเรียบร้อย เฉลย เจ้า โอ้ เพชรใหม่ครับ เนี่ย หมานอยู่ครับ อากาศร้อนๆก็หมานอยู่พี่น้อง เดี๋ยวผมสิไปย่างไปเบิ่งเจ้าเบิกฤกษ์ก่อน ไปใส่ต้นไหนบานหม่องไหน เออ ย่างไปถ้าปากทางเฮาเข้ามาอีกแล้ว มันสิมาอีกบ่ บ่คู่กอกๆ แต่ว่ามีนกกระเว้าตัวหนึ่งเด้อ บินไปบินมาอยู่นี่ อย่าใส่ในโคกคักหลาย เอาไปแล้วครับพุ้น ครับ บัดนี้ก็ผมสิไปเบิ่งเจ้าเบิกฤกษ์ก่อนครับ คือยังเสียงนก มันบินเข้าร่วมต้นนี่ละ เสียงเจ้าเบิกฤกษ์มันคู่ไหมครับ คู่สองสามเทื่อ เอา สิหมานบ่ เจ้าเบิกฤกษ์ เจ้าเพชรใหม่ท่านรองจัดไปแล้ว มึงเทื่อก็สิตัดภาพไปพุ้นละเด้อครับ ใต้ต้นพุ้นละ โอ้ย ฮ้อนแฮงครับ ช่วงนี้ อากาศตอนนี้ประมาณบ่าย 3 โมงครับผม ทางอำเภอบ้านดุงอุดรครับ นี่ครับผม ใส่ไว้นี่ครับ บ่ลงครับ ไปทางใดบุ ค้อนไปเนี่ยยังเกเรอยู่ โอ้ย บ่หมาน บ่หมานครับ เอา ลุ้นไปต่อไปครับ โอ้ย ว่ามันสิได้ลุ้นหมานบ่ได้ บ่เหยียบครับ ต้นไม้ไทรบ่อำนวยพี่น้อง เอา ชมบรรยากาศแลงๆ ฮ้อนๆ นำกันครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าครับพี่น้องเอ้ย แนวมักครับก็สิมีแต่คลิปต่อนกนี่แหละครับ มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ ผู้สละเวลาเบิ่งให้ก็กราบขอบพระคุณครับ อาจารย์ทุกท่านครับ ขอบคุณด้วยใจอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยพร้อมทีมงานเด้อครับ เป็นไงคือเอาผ้าคลุมหัว
แมงขี้นากหลาย
ฮะ
แมงขี้นากหลาย
<laughs> โอ้ย อยู่โคกพี่น้อง แมงขี้นากหลายคัก ตอมหูตอมตาบ่เป็นตาอยู่ครับ เอา จั่งว่ากันใหม่นะครับผม กับท่านรองครับ จั่งว่ากันอีกคลิปต่อไปครับ คลิปต่อไป
คู่ ปลาคู่ อันนี้คันแล้วยกหนึ่งละ
คันแล้วบ่